Shopping online เอ๊ะ ไม่เหมือนที่ F ไปนี่นา เคยเป็นไหม แค่คิดว่าอยากได้ของสักชิ้น ก็มีโฆษณาโผล่ออกมาให้เห็น พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ คุณคือผู้โชคดีสั่งตอนนี้ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าโอนตอนนี้ลดเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าช้า ของมีจำนวนจำกัด เผลอแป๊บเดียวก็มีของมาส่งถึงหน้าบ้านแล้ว สินค้าออนไลน์ที่ซื้อง่าย ขายคล่อง โปรโมชั่นแรง ยั่วยวนให้เรารีบ F รีบโอน แต่สุดท้ายก็โดนหลอก ของไม่ตรงปก ของชำรุดไม่ได้มาตรฐาน หรือไม่ได้ของตามที่สั่ง มิจฉาชีพมักจะมีกลโกงมาหลอกให้เราตายใจ หลากหลายรูปแบบ ทั้งสร้างเพจปลอม เลียนแบบแบรนด์ แล้วมาหลอกขายสินค้า ทำโปรโมชั่นราคาถูก แต่ได้ของไม่ตรงปก แอบอ้างเป็นตัวแทนสินค้าชื่อดัง แล้วหลอกให้โอนเงินแต่ไม่ส่งของ ส่วนใหญ่นักช็อปก็จะโดนหลอกล่อด้วยสินค้าที่กำลังฮอตฮิต อย่างเช่น บัตรคอนเสิร์ตที่ขายหมดอย่างรวดเร็ว กล่องสุ่มลุ้น lucky draw สินค้าแบรนด์เนมราคาถูก ของ pre-order จากต่างประเทศ คอร์สอาหารคลีนเพื่อสุขภาพ และอื่นๆอีกเพียบ ก็ของมันต้องมีนะ หากคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ให้กับหม้อทอดไร้น้ำมัน ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสะเทือนใจ ให้ต้องกดซื้อกดโอนในทันที แต่ถ้าไม่มั่นใจให้เอ๊ะสักนิด แล้วกดมาที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ็ดด้า ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ หรือหากไม่ทันเอ๊ะ แต่โอนไปแล้วกลับโดนหลอกให้โทรสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง เราพร้อมให้คำแนะนำ รับเรื่องร้องเรียน และปรึกษาปัญหาการซื้อขายของออนไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะเป็นขาช็อป ขาแชร์ หรือขาโปรโมชั่น ที่ยังไงก็ต้อง F ให้ทัน หากรู้สึกไม่แน่ใจ หรือมีความกังวลว่าจะได้ของตรงปกหรือเปล่า เพียงแค่เอ๊ะสักนิด แล้วตั้งสติสักหน่อยก่อนโอน หรือโทรสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง เพื่อให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพ จะได้ไม่ต้องโดนหลอกให้ช้ำชอกจิตใจ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ็ดด้า ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม